นี่คือสรุปเรื่องสินทรัพย์ที่น่าถือครับ ถ้าสมมติว่าเกิดสงครามโลกครั้งที่ สาม ขึ้นมาจริง ๆ คือถ้าความขัดแย้งมันบานปลายไปถึงขั้นนั้นนะนะคำถามคือ แล้วเราจะปรับพอร์ตการลงทุนกันยังไงดี เราลองมาดูบทเรียนจากอดีตกับสถานการณ์ปัจจุบันกัน ว่าเราควรจะเตรียมตัวรับมือความผันผวนยังไง อย่างแรกเลยนะ ต้องระวังมากๆ คือเงินสด โดยเฉพาะเงินสกุลของประเทศที่กำลังรบกันอยู่ เพราะอะไร เพราะค่าเงินมันมีโอกาสดิ่งลงเร็วมากไงครับ จากเงินเฟ้อแรงๆที่รัฐต้องพิมพ์เงินมาใช้ทำสงคราม นึกภาพเงินรูเบิลรัสเซีย หรือเยอรมนีหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งออกไหมครับ ส่วนพันธบัตรรัฐบาลประเทศนั้นๆ ก็เสี่ยงสูงมากนะ ที่รัฐบาลอาจจะจ่ายหนี้ไม่ได้ อย่างที่ สอง ทองคำสินทรัพย์ปลอดภัยยอดฮิต หรือที่เรียกว่า safe haven ที่คนนึกถึงกัน เพราะมันมีค่าในตัวเองและมีจำกัดไง ราคามันก็เลยมักจะขึ้นตอนมีสงคราม แต่ก็ต้องจำไว้ว่ามันก็ผันผวนได้เหมือนกันนะ ตามความกังวลของตลาด ส่วนบิตคอยน์ล่ะ อืม จะเป็นทองคำดิจิตอลได้จริงไหม อันนี้ยังต้องดูกันอีกยาวเลยครับ เพราะบางทีมันก็ยังวิ่งตามสินทรัพย์เสี่ยงอยู่เลย สุดท้ายอย่างที่ สาม หุ้นนี่ก็ไม่ได้แย่ไปซะหมดนะครับในช่วงสงคราม คือแน่นอนว่าบางกลุ่มแย่แน่ ๆ อย่างธุรกิจที่โรงงานเสียหาย หรือมีคู่ค้าในประเทศที่รบกัน แต่มันก็มีบางกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะ เช่น พวกบริษัทผลิตอาวุธ บริษัทผลิตของจำเป็นอย่างอาหาร ยา หรือแม้แต่ธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ที่จะมาบูมตอนฟื้นฟูหลังสงคราม สรุปคือการเลือกสินทรัพย์ช่วงสงครามโลกครั้งที่ สาม เนี่ย มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นจริง ๆ ครับ แต่ถ้ามันรุนแรงถึงขีดสุดนะ สินทรัพย์ที่จำเป็นต่อการอยู่รอด อาจจะมีค่ามากที่สุดเลยก็ได้